ท่านวันดารุธมีพระราชสารจากสยามมาถึงท่านพระเจ้าค่ะ
จากสยามงั้นหรือ ความในสารว่าอย่างไร
ขณะนี้ได้เกิดศึกสงครามจากการขยายอำนาจของสยาม สยามจึงอยากขอแรงจากเกาะลังกาวี เหตุเพราะเกาะลังกาวีคือส่วนหนึ่งของไซบุรี ประเทศราชของสยาม จึงขอให้ท่านสุลต่านแห่งเกาะลังกาวี จัดทัพเพื่อไปออกศึกกับชาวสยามในครั้งนี้ด้วย
ไปออกศึกกับชาวสยามอย่างนั้นหรือ
พระเจ้าค่ะ
โอ้ ข้าจะทำอย่างไรดี ลูกน้อยของข้าก็เพิ่งลืมตาดูโลกได้ไม่แค่ไม่กี่วัน พ่อก็ต้องออกศึกแล้ว จะเป็นตายร้ายดีอย่างไรบ้างก็ไม่รู้
ถึงอย่างไรพระองค์ก็ต้องกลับมาเพคะ หม่อมฉันจะเฝ้ารอกับลูกที่นี่
แล้วหากตอนที่ข้าไม่อยู่ ใครจะปกป้องดูแลเจ้ากับลูกล่ะ
หม่อมฉันดูแลตัวเองได้เพคะ ท่านไม่ต้องห่วงหรอก ไปทำศึกเถอะ
ถึงอย่างไรเสียก็ไม่ได้ อ้อ จริงสิ ข้ามีเพื่อนรักเพื่อนตายอยู่หนึ่งคน มีฝีมือ เติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก ข้าจะมอบหมายให้องครักษ์โต๊ะเผาให้มาช่วยรับใช้เจ้า ระหว่างที่ข้าไม่อยู่
ไม่เป็นไรหรอกเพคะ
ไม่ได้ ข้าไม่สบายใจ ทหาร ไปเรียกองครักษ์โต๊ะเผาว่า ระหว่างที่ข้าไม่อยู่ ให้ดูแลพระนางมัสสุรีและบุตรของข้าด้วย และเจ้าจงไปประกาศให้ทั่วหากใครกล้าแตะต้องพระนางมัสสุรีและบุตรชายของข้า หรือขัดขวางการทำหน้าที่ขององครักษ์พระนาง มันผู้นั้นมีโทษประหารสถานเดียวไม่มีข้อยกเว้น
พระเจ้าค่ะ
ข้าคงต้องออกไปเตรียมทัพเพื่อออกรบแล้ว หากเจ้ามีบุญวาสนาพอ ข้าคงได้มาพบเจ้าที่เกาะลังกาวีนี้อีกครั้ง
หม่อมฉันจะเอาใจช่วยเพคะ ได้โปรดเถิดพระเจ้า หากข้าพเจ้ามีบุญญาธิการจริง ขอพระเจ้าได้ช่วยสามีของข้าพเจ้า ให้ชนะศึกครั้งนี้ ได้กลับมาหาข้าพเจ้าและลูกด้วยเถิด
ข้าจะต้องกลับมาพบเจ้าให้ได้
เดินทางปลอดภัยนะเพคะ
ประกาศสั่งให้ข้าทาสบริวารในวังทั้งหมดหยุดทำงาน และให้พระนางมัสสุหรีทำแต่เพียงผู้เดียวทั้งหมด
หากท่านแม่ต้องการเช่นนั้น หม่อมฉันก็จะทำเพคะ
ดีทำเข้าไป เจ้าน่ะเมื่อก่อนเป็นแค่ลูกพ่อค้า ข้าไม่อยากให้เจ้าลืมฐานะเดิมของเจ้า ก่อนที่เจ้าจะเข้ามาอยู่ในวัง งานแค่นี้คงไม่ทำให้เจ้าตายหรอกนะ
ใช่แล้วเพคะพระนาง ให้หล่อนทำงานดูบ้าง เดี๋ยวจะลืมชาติกำเนิดของตัวเองเสีย
ไม่เป็นไรหรอกเพคะ ข้าทำด้วยความเต็มใจ
ก็ดี ไปกันเถอะเพคะพระนาง
ข้าไปก่อนละ
ให้ข้าทำแทนเถอะพระนาง
อย่าลำบากท่านเลย มันคืองานของข้า ข้าจำเป็นต้องทำจริงๆ
แต่งานมันหนักเกินไปนะพะยะค่ะ
หากแค่นี้ข้าทำไม่ได้ ข้าจะเป็นเมียของสุลต่านที่ยิ่งใหญ่แห่งเกาะลังกาวีได้อย่างไร
โธ่พระนางข้าก้มลงกราบเท้าท่านอยู่เช่นนี้ จะไม่ยอมลุกขึ้นเด็ดขาดหากพระนางไม่ยอมให้ข้าช่วยทำงานแทน
ลุกขึ้นเถิด อย่าทำเช่นนี้เลย
ไม่พะยะค่ะจนกว่าพระนางจะยอม
ข้ายอมแล้ว ลุกขึ้นมาเถิด อย่าทำเช่นนี้ต่อไปเลย
ไปพักผ่อนเสียเถิดพระเจ้าค่ะหม่อมฉันจะทำเอง
ขอบใจท่านมากนะ
ผัวตัวไปรบได้ไม่กี่วัน ก็หัดคบชู้สู่ชายเสียแล้ว
ดีละ ข้าจะรอให้วันดารุตกลับมา แล้วจะนำเรื่องนี้ไปฟ้องแก่วันดารุต
ใช่เพคะ
คราวนี้ล่ะถึงคราวสิ้นชีวิตของเจ้าแล้วมัสสุลี
ขอบพระทัยพระเจ้าค่ะ
หาเป็นไรไม่ เจ้าช่วยงานข้าแท้ๆ เสร็จแล้วเราไปกันเถอะ
พระเจ้าค่ะ
โอ้วันดารุตลูกแม่ไปรบครั้งนี้เป็นอย่างไรบ้าง
ชนะพระเจ้าค่ะ ข้าไม่ได้บาดเจ็บอันใด ท่านแม่ไม่ต้องเป็นห่วง
ดีเหลือเกินที่ไม่เป็นไร
พระเจ้าค่ะ ท่านแม่แล้วมเหสีข้าอยู่ที่ใดกัน ข้าคิดถึงอยากพบนางพบลูกเป็นยิ่งนัก
โถลูกแม่ เจ้าจะไม่พักผ่อนก่อนหรือไง
ข้าอยากเจอนางเหลือเกินพระเจ้าค่ะ
ตอนที่เจ้าไม่อยู่มันเกิดเรื่องแม่ไม่อยากบอกเจ้าเลย
เกิดอะไรขึ้นหรือพระเจ้าค่ะ
ทั้งที่พระสวามีของตนรักตนมากแท้ๆแต่กลับทรยศได้ลง
หมายความว่าอย่างไรกัน
ถามนางสนมเหล่านี้ดูเถอะว่าเกิดอะไรขึ้น
เอ้าไหนตอบมาสิว่าเกิดอะไรขึ้น
พระนางมัสสุหรีคบชู้กับองครักษ์โต๊ะเผาเพคะ
เป็นไปไม่ได้ ไม่จริง ทหาร ไปตามนางมัสสุรีและองครักษ์โต๊ะเผามาพบข้าบัดเดี๋ยวนี้
พระเจ้าค่ะ
เป็นความจริงหรือไม่ที่เจ้าคบชู้กับองครักษ์โต๊ะเผาตอนที่ข้าออกรบ
หาได้เป็นความจริงไม่ข้าไม่เคยคิดทรยศพระองค์
จริงหรือ
เจ้ากล้าพูดว่าไม่ได้คบกันอย่างนั้นหรือ แล้วผ้าเช็ดหน้าผืนนั้นที่เจ้าใส่อยู่บ่อยครั้งไปไหนกันล่ะ
ข้าให้ท่านโตเผาไปแล้ว
ไหนจะบอกว่าเจ้าไม่เคยคบชู้สู่ชาย เจ้ามันเลวร้ายนัก ดี ทหารนำทั้งสองไปขังแล้วไปประกาศให้ทั่วทุกที่ว่าพระนางมัสสุรีมีชู้กับองครักษ์ทำให้เสื่อมเสียพระเกียรติแก่ราชวงศ์มีโทษประหารชีวิตด้วยกริช
ฟังข้าก่อนได้โปรด
นำนางไปขัง
คนทรยศคิดคบชู้ประหารนางประหารประหาร
นำนางขึ้นเสาตรึง
ทหาร นางมัสสุรีให้ใช้กริดนี้ปิดชีวิตนาง ส่วนองครักษ์โตเผาให้เอาไปขุดหลุมฝังทางป่าอีกฝั่ง แล้วลุมเอาหินปาใส่จนสิ้นใจตาย
พระเจ้าค่ะ ปล่อยข้าข้าไม่ผิด
ส่วนเจ้ามัสสุรีมีอะไรจะพูดก่อนตายหรือไม่
ข้าไม่เคยคิดนอกใจท่านเลยแม้แต่น้อย ได้โปรดเชื่อข้าเถิด
หลักฐานมันแน่นหนามัดตัวเจ้าได้เจ้ายังคิดจะโกหกอีกพิจฆาตปลิดชีวิตนางเสียหญิงใดที่คบชู้สู่ชายไม่ซื่อสัตย์ต่อผัวตัวมันต้องเป็นแบบนี้
พระเจ้าค่ะ กริดกริดแทงนางไม่เข้าพระเจ้าค่ะ
อะไรนะ
กริดแทงร่างของนางไม่เข้าพระเจ้าค่ะ
เป็นไปได้อย่างไรกัน
กริดประจำตระกูลข้าเท่านั้นที่จะปลิดชีพข้าได้และกริดนั้นก็อยู่ที่บ้านของพ่อแม่ข้าเอง
ทหาร ไปเอากริดที่ว่านั่นมา
พระเจ้าค่ะ
ไหนล่ะกริดที่ว่า
นี่พระเจ้าค่ะกิจประจำตระกูลของนาง
ดี นำไปประหารนางเสีย
ได้โปรดเถิดให้ข้าได้กอดได้ให้นมลูกของข้าอีกสักครั้งก่อนข้าจะตาย
เดี๋ยวก็จะตายแล้ว ยังจะมาเรื่องมากอีก ไม่ต้องให้นางให้นมลูก
ท่านช่างโหดร้ายนัก ฟ้าดินเป็นพยานข้านี้ถูกใส่ร้ายข้าไม่เคยคบชู้สู่ชายแต่อย่างใดหากข้าไม่ผิดขอให้โลหิตเป็นสีขาวหากข้าเป็นผู้บริสุทธิ์มันผู้ใดที่อยู่บนเกาะลังกาวี จงประสบทุกข์เข็ญตราบชั่วเจ็ดอายุคน
ฆ่านางซะ
เจ้าค่ะ
ไม่ ไม่จริง คำสาปของนางเป็นจริงอย่างนั้นหรือ
นี่นางบริสุทธิ์จริงๆอย่างนั้นหรือท่านแม่ ทำไมท่านถึงทำเช่นนี้
ข้าไม่นึกเลยว่ามันจะเป็นเช่นนี้
โธ่มัสรีของข้า ข้าผิดไปแล้วฟื้นขึ้นมาเถอะข้าขอร้อง ไม่
โธ่พระนางผู้น่าสงสาร
ใช่แล้วล่ะลูก
เกิดอะไรขึ้นตอนหลังจากนี้ล่ะคะ
พ่อแม่ของพระนางมัสสุหรีนำว่านหากิมลบมาที่เมืองภูเก็ต หลังจากนั้นเกาะลังกาวีก็ได้เกิดอาเพศมากมาย ทางการมาเลทนไม่ไหวจึงได้ส่งทหารตามตัวทายาทรุ่นที่เจ็ดของพระนางมัสสุหรี เธอคือนางสาวสิรินทายายีหรือเม ผู้ที่แก้คำสาปอาถรรพ์ที่มีมาเจ็ดชั่วโคตรแห่งเกาะลังกาวีจนสำเร็จยังไงล่ะลูก
ไม่น่าไปแก้คำสาปให้เลย น่าจะให้เกาะลังกาวีเป็นแบบนั้นต่อไป
ไม่ได้หรอกมารีน่า เอาล่ะ โต๊ะลาวสะเพลินเลย นี่มันก็ดึกแล้ว ไปอาบน้ำอาบท่าจะได้ลงมากินข้าวนะ นี่ข้าวก็เย็นเม็ดแล้ว
ค่ะโต๊ะเดี๋ยวมารีน่าไปอาบน้ำก่อนนะคะ
จ้า
เมื่อเจ้าหญิงสิรินทราถอนคำสาป ทั่วแคว้นทราบสิ้นไร้มนต์อาถรรพ์ หมดความทุกข์มีแต่สุขทุกคืนวัน จากวันนั้นถึงวันนี้มิรู้ลืม
เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ทางการมาเลเซียได้เชิญนางสาวสิรินทรายาหยี สาวน้อยชาวภูเก็ต ซึ่งเป็นทายาทรุ่นที่เจ็ดของพระนางมัสสุหรี เพื่อทำพิธีลบล้างคำสาป
หลังจากนั้นมาเกาะลังกาวีก็ได้เจริญรุ่งเรืองสืบมาจนถึงปัจจุบัน พวกเราคณะนักแสดงนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับสิบหก สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ